กุศลกรรมบทสิบเนี่ยเป็นมูลเหตุของ การทำลายอกุศลทั้งมวลจากใจเนี่ยลง กุศลกรรมบทสิบเนี่ยเป็นมูลเหตุ ของการที่ทำให้เราเนี่ยเจริญ หรือเสื่อม ก็วัดจากกุศล กรรมบทสิบทั้งสิบข้อ ไอตัวกุศลกรรมบทสิบเนี่ยมันก็ตรงตัวเลย มันไม่ต่างจากศีลเลยกุศลกรรมเนี่ย แต่ศีลเนี่ยเดิมทีมันเป็นความประพฤติทางกายกับวาจา แต่ตัว อกุศลกรรมบทอกุศลกรรมบทสิบเนี่ยมันเป็นที่กายวาจาและรวมใจเข้าไปด้วย มันจึงสมบูรณ์บริบูรณ์ ศีลเนี่ย ไม่ได้พูดถึงเรื่องใจ พูดถึงเรื่องกายกับวาจาเพราะเวลาพูดเรื่องใจมันยากไหม เริ่มยากมันมองเห็นใจยากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษาเนี่ยก็ต้องเริ่มด้วยศีลห้าข้อก่อน เพราะมันสามารถจับต้องได้มันมองเห็นได้จากภายนอก อย่างเช่นการไม่ฆ่าสัตว์เราก็แค่พูดกันก็ไม่ฆ่าสัตว์ก็ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้แล้ว ไม่ลักทรัพย์เราก็รู้แล้วว่าเออเราจะไม่หยิบฉวยของคนอื่น ไม่พูดเป็นในกามเราจะไม่เอาสามีภรรยาคนอื่นเป็นของเราไม่พูดโกหกเราจะไม่พูดจาที่ผิดจากหลักสัจจะความจริง ไม่ดื่มสุราเราก็จะไม่ดื่มสุราซึ่งเป็นเหตุของการขาดสติเพราะเรามันจะเดินไปสู่ความประมาท เราเห็นห้าข้อเนี่ยชัดเจนมันเป็นการกระทำที่เราเห็นได้ ทีนี้พอเวลาเราเข้าสู่ใจเนี่ย พอเวลาบอกว่าโลภ อยากได้ของคนอื่น อยากได้ทรัพย์เอาละเริ่มยากแล้วใจเราโลภปะวะ มันก็ไม่ได้อยากได้ของใครนะในใจก็คิดว่าไม่เคยอยากได้ของใครแต่ในใจอ่ะบางทีมันมันไวมากอ่ะเห็นคนอื่นมีอยากมีเหมือนเขาไหม เฮ้ยเขามีรถเบนซ์อยากได้รถเบนซ์แบบเขาจังเลยอยากได้ของเขาอ่ะกูจะทำยังไงวะจะได้บางทีใจมันอยากขึ้นมา เล็งกระเป๋าผัวอย่างเงี้ยตอนออกจากห้องน้ำมาผัววางกระเป๋าตังค์ไว้อย่างเงี้ยมันเริ่มเล็งกระเป๋าผัวแล้วแหมมันอยากจะหยิบสักร้อยสองร้อยว่ะ ใจมันเริ่มอยากมันมีความอยากแต่ก็บังคับตัวเองไว้มันไม่หยิบแล้วกัน คือมันมีใจแบบเนี้ยใจของความโลภเกิดขึ้นแต่เราไม่ทันมันอะ โลภหลายครั้งหลายคราวเกิดขึ้นบางทีคนผ่านมะม่วงโอ้โหหน้าสอยมะม่วงบ้านนี้จังเลยว่ะอย่างเงี้ยบางทีเห็นทุเรียนเขาอย่างเงี้ยอยากได้ทุเรียนเขามาเป็นของเราจังเลยมันมีความรู้สึกแบบเนี้ยเกิดขึ้นในใจเราตลอดเวลาแต่เราไม่เคยเห็นมันทันเลย มันก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นอารมณ์ของอกุศลไม่ทัน ความพยาบาทอย่างเงี้ยทุกคนรู้ว่าโกรธแต่ใครจะรู้สักกี่คนว่าความโกรธในใจเนี่ยมันดับไปตอนไหนมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันมีโทษมีภัยต่อความความโกรธนั้นอย่างไรก็มองเห็นไม่ทันอีกนึกไม่ออกอีกว่ามันเป็นยังไงลักษณะแบบไหน คนเห็นความเห็นผิด บางคนเนี่ยมีความเห็นผิดยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมีความเห็นผิด เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันต้องดูตามเหตุตามปัจจัย